พอสิเห็นไปอยู่ผู้เดียวอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำเออเพิ่นก็เพียรภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรมใคร่ครวญเราดีหน้าถ้ำอยู่ตลอด ต่อมา ในถ้ำนั้นสิมีภูมิเทวดา ในถ้ำนั้น บอกภูมิเทวดา อาศัยอยู่ในถ้ำ ด้วยที่เพิ่นเป็นผู้มี ศีลบริสุทธิ์ เทวดานั้น พอแต่เห็นพระองค์นั้นมาปุ๊บ ก็ระลึกเบิ่งว่าภิกษุองค์นี้ เป็นผู้มี ศีลบริสุทธิ์ดีบ่น้อก็ระลึกเบิ่งแล้วบ่มีข้อด่างพร้อย เออ ตามธรรมดาแล้วเฮาบ่อาจสามารถอยู่ในที่เดียวกัน กับหมู่ภิกษุผู้ทรงศีลได้ก็เลยออกมาก่อน ออกมาอยู่ เลยปากถ้ำคิดว่าเพิ่นสิอยู่สองมื้อสามมื้อเพิ่นคือสิหนีไปดอกมั้ง เออเพิ่นก็อยู่ไปเรื่อยอาทิตย์หนึ่งเพิ่นคือสิหนีไปดอกมั้ง จนถึงเดือนหนึ่ง ก็บ่หนีไปจักเทื่อ คือหาวิธีสิจับผิดเพิ่นหาวิธีสิหลอกหลอนเพิ่น สิไล่ไปเลยทีเดียวก็บ่กล้า เออสิปรากฏกายขึ้น เพื่อให้ไล่นั่นแหละเพื่อไล่หรือว่าตวาดเสียงแหกแหกเสียงโหยหวนเพื่อให้หนีไปก็บ่กล้า ก็เลยหาวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิจับผิด หรือว่าเฮ็ดให้ภิกษุองค์นี้ทำความผิดได้ เออ นี่บัดนี้ครอบครัวอุปถากของเพิ่นก็นิมนต์เพิ่นไว้ไปรับบาตรตลอดนั่นแหละ มื้อหนึ่งเฮ็ดจั่งใดน้อสิหาวิธีจับผิดได้น้อ เออเมื่อ ก็เลยคิดได้ว่า เลยไป สิง สิง เด็กน้อย ลูกอุปถากตนเองแหละ เออเขาไปเทียม เขาไปเทียมเขาไปบังคับ เออเฮ็ดตาเหลือกแลบลิ้นน้ำลายเหนียวน้ำลายย้อย เออ ฮ้องเสียงกรีดกราด แล้วก็เว้าออกเป็นเสียงบอกว่า ถ้าอยากให้หาย เออ ให้ภิกษุของท่านที่ท่านอุปถากอยู่นั่น ให้ไปนำเครือตาปลา เครือตาปลา แล้วก็มา มาต้ม แล้วใส่น้ำหยอดให้กิน จึงจะหาย โดยความคิดของนั้น เทวดานี่ หมายความว่าอยากอยากให้พระนี่ไปดึงเอา ไปดึงเอาผ้าของเขียวว่าง่ายๆว่าผ้าของเขียว แต่ว่าให้ภิกษุนั่นไปทำด้วยตนเองบ่ให้ใส่ผู้อื่น แล้วก็ให้มาติดไฟต้ม หรือให้มาทอด ให้กินจึงจะหาย ส่วนอุบาสกอุบาสิกาในครอบครัวก็บอกเออผู้ข้าบ่อาจสามารถที่สิให้ภิกษุนั้นกระทำผิดซึ่งเป็นของบ่ควรแก่หมู่ภิกษุนั้นบ่อาจสามารถถึงแม้ว่าลูกสิตายตายเถิดเห็นบ่อุบาสิกอุโสอุบาสกพ่อกับแม่เขานั่นน่ะพ่อแม่เด็กน้อยก็หาวิธีใหม่อีกหาวิธีใหม่ให้เอาเฮ็ดจังได๋ก็ได้สิให้พระผู้นี้ไปเฮ็ดผิดศีลแต่สุดท้ายก็ว่าให้ไปเอานั่นเอานี่มาฝนเป็นยาให้กินมั่งเอาเออหาแนวแก้บ่ได้ก็ว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเออให้เอาน้ำล้างเท้าของภิกษุองค์นี้มาราดที่บนหัวของบุตรของท่านเออท่านจึงจะลูกท่านจึงจะหายภิกษุองค์นั้นพระติสสะนั้นเพิ่นก็พิจารณาเบิ่งแล้วน้ำล้างเท้าเออก็บ่ได้ผิดอีหยังเพิ่นหาข้อระลึกสิว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดผิดนะก็บ่บ่มีแนวผิดเพิ่นก็เลยยอมว่าเออส่วนนั้นอุปถากเพิ่นก็ว่าพระคุณเจ้าสิ่งเหล่านี้ผิดบ่เป็นแบบเป็นนั้นทำให้ศีลของดังศีลของพระคุณเจ้าด่างพร้อยบ่บอกบ่เป็นหยังเพิ่นก็เลยเดตีนไปให้ก็เลยเอาน้ำล้างเท้าภิกษุองค์นั้นพระติสสะแล้วก็เอาไปราดบนหัวของเด็กน้อยของลูกแล้วมันก็เศร้ามันก็เศร้าแล้วก็ก็กลับคืนมาเป็นปกติอีกแล้วเมื่อเพิ่นฉันบิณฑบาตอยู่ในบ้านหลังนั้นเสร็จเรียบร้อยกลับมากลับมาที่ถ้ำที่เพิ่นอยู่นั่นแหละเออ เทวดาองค์นั้นมันเข้าใจว่าเทวดามันเข้าใจว่ามันเฮ็ดถูกต้องแล้วมันเข้าใจว่ามันสิจับผิดเพิ่นได้เออมันก็ไปรออยู่ปากถ้ำรออยู่ปากถ้ำพอตาภิกษุองค์นั้นเพิ่นก็เดินทรงฌานของเพิ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเทวดาน่ะเว้าเสียงดังขึ้นเออว่ายังไงพ่อหมอใหญ่เออท่านจะมาทำอะไรอยู่ที่นี่เพิ่นก็ระลึกว่าเออสิ่งที่เฮากระทำผิดนี่มีจักอันจักอย่างบ่นอตามธรรมดาแล้วการประกอบยาปรุงยาการทำยารักษาโรคในหมู่คฤหัสถ์ฆราวาสทั้งหลายเป็นอาบัติทุกกฎเพิ่นก็ว่าหมอใหญ่เฮาก็บ่ได้ทำยาหรือปรุงยาหรือบ่ได้ผ่าของเขียวเออก็บ่มีเป็นปาจิตตีหยังก็บ่มีเออเพิ่นก็รู้ถึงแล้วเทวดาก็รู้ว่าเพิ่นคิดว่าจังซี่อ้าวเออก็ท่านประกอบเรียกว่าน้ำล้างเท้านั่นแหละเป็นวิธีรักษาของท่านเองเพิ่นก็เลยเลือกเบิ่งแล้วว่าบ่มีความผิดใดทั้งสิ้น บ่ได้เกิดขึ้นว่า เพิ่นอยากทำเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์หรือหยังเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้มีแนวนั้นแต่กี้คำว่าน้ำมนต์บ่ทันมีดอก น้ำพระปริตร เฮาสิไล่คำพระปริตรอันใดอันหนึ่งก็บ่มีเฮาสิว่าก็บ่มีแต่ว่าเป็นความ ปรารถนาของอุบาสกผู้นั้นว่า ให้เอาน้ำล้างเท้านี่ไปราดรดบนหัว ของเด็กนั่นจึงจะหายนั่นเป็นความประสงค์ซึ่งใจของเฮาบ่มีเลยเออเป็นสั เป็นการรักษาศรัทธาอันหนึ่งบ่ได้เกี่ยว กับว่าเฮาสิเป็นหมอ และลึกหาหม้องผิดก็บ่ได้ ทีนี้ พระติสสะ ท่านเป็นใครเหรอได้ถามเพิ่นเออ เราเป็นภูมิเทวดาที่อาศัยสถิตอยู่ในที่นี่ เกิดอาการปีติขึ้นหนักกว่าเก่าบื้อขึ้น เออบ่ไหลไปตามเสียงที่เว้านำบ่ไหลไปตามอาการปีติที่มันขนลุกขนพองสยองเกล้าลึกล้ำเข้าไปถึงแม้ร่างกายสั่นโยก เออเพิ่นก็เลยข่มปีติเอาไว้ได้ ฟังดีๆแบบนางกาลี เออข่มปีติเอาไว้ได้ มาอยู่ท่ามกลางระหว่างกาย ใจเด้อ มาอยู่ท่ามกลางระหว่างกาย เออ เรียกว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในกาย ส่วนสติก็จะคิดพิจารณาในอริยสัจสี่ในปฏิจจสมุปบาทเห็น ความเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมแตกดับเป็นธรรมดาเออปล่อย จิตรู้เห็นตามความเป็นจริงกับสิ่งที่พิจารณาเออ บ่ว่าสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเพราะความยึดมั่นถือมั่นเพิ่นก็ไหลไปสิ่งใด ที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นหรือว่าท่านยึดในสิ่งใดท่านก็จะเป็นทุกข์กับสิ่งนั้น เพิ่นก็ปล่อยวางออก เพิ่นพิจารณาไปพิจารณาไปตลอด อย่าลืมว่าตั้งจิตเป็นกลางไม่หนีจากกายเด้อแต่ว่าจิตที่คิดอยู่เออจากว่าล่ะ ความคิดนี่คิดอยู่คือพิจารณาโยนิโสมนสิการแต่ว่าอาศัยอาการปิติตั้งไว้ว่าเราไม่หนีห่างจากกายอย่างหนึ่ง นั่นแหละนั่นแหละจิตก็ได้เห็นจิตกายเวทนาจิตจิตเห็นจิตเห็นความคิดนี่ ผู้นี้นี่เองที่พาเฮาเวียนว่ายตายเกิดคือความคือสัญญาคือความคิดที่ตั้งมั่นเอาไว้หรือความอยากได้ดังใจหรือ ทำให้เข้าไปติดนะ ความยึดมั่นถือมั่นนี่เอง เออ เพิ่นก็ฮู้ท่านความคิดของเพิ่นปึ๊บ มันก็แตกปั๊วเลยหมายถึงเพิ่นก็บรรลุอรหันต์ในขณะที่ยืนอยู่ที่นั่น ยืนอยู่หน้าถ้ำ ส่วนภูมิเทวดาอยู่บ่ได้เด้บาดนี้ เออเพราะว่ามันบรรลุแล้ว ความบริสุทธิ์ใจ เกิดกลายเป็นแสงสว่าง จ้าออกไปใน พันโลกธาตุนั่น เออหมู่ที่มียศใหญ่ยศสูงยิ่งกว่านั้น ยังว่าพระพรหมยังว่าหมู่พระอินทร์หมู่เทพเทวดาเป็นชั้นสูงจัก เออเขามาโมทนาสาธุ ภูมิเทวดาลุกะเทวดาแถวนั้น ล่นออกไปเองเด้ เข้าใจบ่ล่ะถ้าเราเปรียบเทียบก็คือดังแสงสว่างกับแสงหิ่งห้อย เออแสงสว่างใหญ่ๆดุจดังดวงอาทิตย์นี่นะที่เปรียบเทียบ ตอนดวงอาทิตย์บ่ทันได้ขึ้น พระจันทร์และดวงดาวเราก็เห็นได้อยู่ ว่าส่องแสงประกายระยิบระยับแต่ว่าพอดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว แสงสว่างอันเป็นแค่หิ่งห้อย หรือพระจันทร์และดวงดาวนั้นก็หายไปนี่ก็ดุจดังเดียวกัน นางอัน เทวดาอันเป็นภูมิเทวดานี่พุ่นล้นออกไปขอบจักรวาล จังว่าพวกเฮาฟังเบิ่งดีๆ เออเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดแบบหนักๆบ่ได้คิดเอารุนแรงเด้ เออปีติมันเกิดอาการขนพองสยองเกล้าแล้วก็มีร่างกายสั่น สั่นเทิม ต้องเป็นร่างกายโยกบ่แม่นสั่นย้านต้องเป็นโยก นิ่มลึกเข้าไปแล้วเพิ่นบ่ลึกไหลเข้าไปในปีติตัวนั้น บ่ให้บ่ให้เกิดอาการไห้ ที่เฮาว่าจุกอกแล้วก็เปิดอาการสิน้ำตาไหลปลื้มปลื้มปีติตัวนี้ขึ้นมาพร้อมกันแล้วเพิ่นข่มเอาไว้ได้แล้วเข้าสู่สู่ในส่วนแห่งกาย เอออยู่ในปีติ อันเป็นพอประมาณกลางๆไม่หนีห่างจากกายเออเฮาใคร่ครวญลึกลงไปแล้ว จับจุด เป็นเครื่องอยู่เพื่อสิตั้งข้อสังเกตจิตเจ้าของบ่ให้มันหนีออกจากกายส่วนหนึ่งพิจารณาไปอีกส่วนหนึ่งนี่ อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง เออแล้วก็ว่างได้เพิ่นจึงบรรลุนะ ได้บรรลุอรหันต์ตอนนั้น มันก็สะเทือนไปพระพุทธเจ้าก็รู้บัดนี้ เออติสสุบุตรแห่งเราติสสะนี่บุตรแห่งเราตถาคต ได้สิ้นแล้วสิ้นอาสวะบ่แม่นสิ้นชีวิต ได้สิ้นแล้วหนอ หมู่ภิกษุปุถุชนงง เออบวชไปเมื่อกี้นี่มันสิมาสิ้นอาสวะอิหยังเพิ่งจะบวชได้แค่สองเดือนสามเดือนนึงอะนะ เออพวกกันภิกษุอีกพวกนึงว่าเพิ่นคงแก่เรียนก็กันเพิ่นท่องจำคำสอนพุทธเจ้าได้มากเออมีการตำหนิโพธนาอิหยังว่าไป นั่นแหละ จึงมีการล้อมพระติสสะ พุทธเจ้าคือมือมือไม้มาพุทธเจ้าทรงพระญาณ ติสสะเธอจึงมาที่นี่ก็หมาย พระติสสะก็มาโดยอากาศเด้ มาโดยอากาศมาปรากฏให้หมู่เห็นทั้งเบิด นั่นแหละเพิ่นให้สิ้นสงสัยเพิ่นบ่ให้สงสัยกัน หมายถึงหมู่ภิกษุปุถุชนทั้งหลาย เพิ่นบ่ได้ว่าหยังหายสงสัยหรือยังสิ้นสงสัยหรือยังจังซี่นะความหมาย บัดนี้ ภิกษุปุถุชนผู้ทรงฤทธิ์ก็มันก็มีอยู่เด้มีอยู่เหาะเหินเดินอากาศได้หายตัวลงหนยังได้คือกันยังมีความสงสัยว่าเฮาก็ยังสามารถกระทำสิ่งเหล่านี้ได้เป็นหยังคือสิว่าติสสะองค์นี้แปลว่าเป็นผู้สิ้นแล้วอาสวะแล้วยังมีความสงสัยคิดพุทธเจ้ารู้เด้พุทธเจ้าได้รู้ นั่นแหละจังว่าเพิ่นก็มีวิธีว่าเอาของสิ่งใดสิ่งหนึ่งหยังละอันตอนนั้นเอาหยังละให้พระติสสะให้ภิกษุผู้ทรงฤทธิ์ผู้คิดนั่นแหละไปให้ไปนำเอาแต่ว่า นำจังได้ก็หาได้หาจังได้ก็บ่เห็นแต่ว่าพระติสสะเห็นแล้วก็มีการตอบคำถามนำตอบคำถามขึ้นเป็นขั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 ้นกันไปเออภิกษุปุถุชนแต่ว่าทรงฤทธิ์บ่สามารถตอบของโสดาบันได้ตอบคำถามโสดาบันบ่ได้สกิทาคาบ่ได้อนาคาบ่ได้อรหันต์บ่ได้แต่ว่าพระติสสะตอบได้ตลอดก็เพิ่นอรหันต์แล้วก็ตอบได้เบิดจังซั่นล่ะ หมายถึงว่าพวกเฮาทรงกำลังไว้ให้มันดีทรงฌานนั่นแหละเฮาเฮ็ดอยู่แค่นี้แหละบ่ต้องไปอิหยังมากดอกบาดมันสิเป็นนั่งเป็นดอกเป็นหรือบ่เป็นก็ตามก็อยู่ในหั้นล่ะมรรคเป็นต้นผลเป็นปลายมรรคกับผลเป็นคือสิ่งเดียวกันในขณะที่อยู่ในลมนั่นแหละแต่อยู่ในลมแล้วมันจะเอาหยังมาทุกข์อยู่ในอุณาโลมแล้วก็จะเอาหยังมาทุกข์จะเอาหยังมาเกิดมันมีแนวเกิดดอกว่าจิตบ่มันไปติดนั่นแหละอันนึงคือเขาถามอีกอันนึงเขาว่าเดินแต่มรรคทั้งสี่ได้ไหมโดยไม่ต้องมีผลรับรองบ่ได้เด้อหมายถึงว่าโสดามรรคสกิทาคามรรคอนาคามรรคอรหันตมรรคเออโดยไม่มีอันอื่นรับรองถามมันเพราะเป็นโสดาปัตติผลมันจะไปเดินมรรคของสกิทาคามีมรรคได้จังไดแม่นบ่ล่ะถ้าบ่ว่าได้เป็นสกิทาคามีผลมันจะไปเดินอนาคามีมรรคได้จังไดแม่นบ่จังซี่ถ้าบ่ผ่านอนาคาอนาคาผลแล้วสิไปเดินอรหันตมรรคได้จังไดมันบ่ได้เด้อเป็นคำถามที่โง่ๆก็ถูกต้องแล้วแหละเออเพราะว่าคนคนรู้เขาก็ถามจังซี่เออแต่ก็คำถามอีกอันนึงว่ากังวลในเรื่องว่าอ่าเวลาทำบุญเป็นหยังจังไปเรียกว่าปิดทองลูกนิมิตมั่งเป็นหยังต้องย่อนเชือกย่อนสายหยังอย่าไปกังวลกับเรื่องนั้นเถอะมันเป็นพิธีพิธีนี่ก็ดีอยู่อย่างนึงแต่ว่าก็เสียอยู่อย่างนึงเหมือนกันพิธีนี่ดีตรงที่ว่าทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีทำให้ก่อเกิดการทำกิจกรรมร่วมกันเออแต่ว่าทำความเห็นให้มันอีกอย่างหนึ่งนะเสียเป็นธรรมดาล่ะในดีก็มีเสียในเสียก็มีดีอยู่ในนั่นแหละแต่ทั้งดีและเสียเราไม่เอาทั้งนั้นแต่ว่าทำไปเป็นการเพื่อประสานสมานมิตรเพื่อเกิดก่อความสามัคคีกันเพื่อเกิดขึ้นได้ สินิมิตสิลูกนิมิตบ่ลูกนิมิตในโบราณบ่มีดอก แต่ว่าอันใดที่มันเกิดก่อเหตุให้เกิดความรวมกลุ่มกันเพื่อทำกิจกรรม ร่วมกัน เป็นการก่อสมัครสมานสามัคคีได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นได้ประชุมร่วมกันนั่นนี่ เฮ็ดไปมันก็มีดีอยู่ในดีก็มีเสียแต่ในเสียก็มีดี ธรรมดาบ่ต้องไปคิดยากกับพิธีดอกว่างทั้งหมดนั่นแหละ นั่นแหละจังว่า ในเสียมีดีมันเป็นจั่งซั้นก็เสียโดยพิธีว่ายุ่งยากโดยพิธีต้องมากังวลโดยพิธี แต่ว่าในดีมันก็มีคนได้ทำกิจกรรมร่วมกันประชุมร่วมกันแสดงความเห็นร่วมกัน นั่นนี่นี่คือดี มันก็เป็นแค่ดีนอกๆแต่ว่าทั้งดีและและบ่ดีเขาก็บ่เอาดอกในดีมีเสียในเสียนี่ก็ต้องเป็นมีดี แต่ว่าล้วนแล้วทั้งหลายนั่นไม่เสีย ไม่เสียไม่ดีถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดไม่มีอะไรได้ไม่มีอะไรมีไม่มีอะไรเสียเด้ บ่มีดีบ่มีเสียเข้าใจบ่ล่ะ แต่ว่าเฮานำพิธีทั้งหลายเหล่านี้ เออ มาเป็นการประชุมร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเกิดก่อความสามัคคีร่วมกัน นั่นแหละ มันกำลังเฮาเป็นหยังคือมาสวดมนต์ทำวัตร ทำกิจกรรมร่วมกันให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีร่วมกัน นี่อันนึงเหมือนกัน นั่นแหละ เหมือนเขาเจ้าเป็นหยังคือ หล่อพระพุทธรูปแล้วรวมหลายๆทำสร้างพระเจดีย์ เออหล่อพุทธเจดีย์จังซี่ เป็นเป็นหยังคือคือสร้างคนขึ้นหลายเพราะมันเกิดก็ความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันเป็นกิจกรรมร่วมกัน ผู้บรรลุแล้วจึงผู้ที่เข้าถึงความบรรลุจริงๆก็อาศัยสิ่งเหล่านั้นไปก่อนก่อนเป็นทางเดิน แต่ผู้วันนั้นแล้วนะ คือพระพุทธเจ้าเขาดอกไม้ไปถวายเพิ่นเพิ่นก็คือรับอยู่ซั่นเพิ่นบ่ไปดมเด้อล่ะ บ่เอาไปใส่หูเด้บ่เอาไปทัดหู เออบ่ได้เอาไปประดับประดาเด้เนาะ นั่นแหละรักษาความ ให้เกิดความศรัทธามานั่นขึ้นเป็นธรรมดาเป็นเครื่องสื่อสารอันนึง น้ำหอมจังซี่ เออ เขาก็เขาก็ถวายเพิ่นเพิ่นห่างบ่ไปท่าดอก ซั่นแล้วมันก็วางไว้หั่น แน่เพราะนั้นถือว่าพวกที่เอาน้ำหอมพวกดอกไม้พวกอิหยังแล้วแต่ไปบูชาเจดีย์หรือต้นศรีมหาโพธิ์ต่างๆพุทธรูปต่างๆนี่ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องสื่อสารเขา มันสำคัญที่จิต สำคัญที่ตัวนี้สำคัญตรงที่ว่าเฮามีความเคารพนอบน้อม เหมือนกันกับเฮาเป็นหยังจังไหว้กัน เออเฮาไหว้กันเพื่อฝึกหัดตัวเองให้อ่อนน้อมถ่อมตน เออ นี่เป็นภาพแสดงทางกายว่าเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนทางกายแต่ว่าใจจริงๆมันสิน้อมจริงบ่หั่นน่ะ แล้วก็ฝึกหัดลดละออกมาสิละหยังก็ลดละ ความเย่อหยิ่งจองหองตัวของเองละความ ทิฏฐิมานะต่างๆละอัตตาตัวตนทั้งนอกและในก็ไหลเข้าไปสู่การละทั้งเบิดนั่นน่ะ หลายอย่างอยู่ดอก <coughs> บ่ต้องไปกังวลดอกพิธีเอ่อย้านทำบุญอุทิศบ่ถึงแบบนั้นแบบนี้เหมือนว่าตั้งใจแลกแล้วมันก็ไปแล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญคืออย่าขออย่าแลกของจิตเดิมจิตแรกที่เฮาตั้งใจว่าเอ๊ะมื้อนี้สิทำบุญหาพ่อหาแม่เว้ยปู่ย่าตายายเว้ยนี่ตั้งใจไว้จังซั่นเออก็เอาของไปถวายสงฆ์โลดหรือสิเอาให้ใครก็แล้วแต่อุทิศได้เบิดเพียงแต่ว่าอย่าขออย่าแลกอย่าหวังผลในทานอย่ามีจิตผูกพันในผลในทานอย่ามุ่งการสั่งสมในความอยากได้และอยากเป็นใดๆทั้งสิ้นแต่ให้อุทิศไปแล้วไปเลยอุทิศขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนี้จนถึงแด่ถึงแด่ไผก็ว่าเอาเองตัวนั่นแหละจังซั่นพิธีกรรมต่างๆหรือประเพณีต่างๆเป็นเรื่องดีบ่แม่นเรื่องบ่ดีเพียงแต่ว่าขึ้นสำคัญอยู่กับข้อความหรือความเห็นสำคัญที่ข้อความหรือความเห็นในการรวมกันประชุมนั้นทำกิจกรรมนั้นๆหรือว่าจะเป็นประเพณีสมมุติว่าประเพณีลอยกระทงสิเออก็เป็นประเพณีเพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีไปซะแต่ว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับทางพุทธศาสนาเด้บ่แม่นว่าพระพุทธเจ้าลอยกระทงบางคนเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าพาลอยได้บ่แม่นเด้เออวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่งดอกบัวที่มันมีน่ะก็ดอกโกมดดอกโกมดคือดอกบัวแดงเอามากินก็ได้เป็นการกิจกรรมอันใดอันหนึ่งเพื่อระลึกนึกถึงคุณของน้ำคุณของดินคุณของหยังก็ว่าไปมันก็บ่ได้เกี่ยวกันดอกกับการที่ละกิเลสหรือบ่ละกิเลสแต่ว่ามันก็เกี่ยวเนื่องกันทำให้ก่อเกิดความสมัครสมานสามัคคีประเพณีหยังก็ตามอยู่ที่การให้ความหมายเด้อบุญข้าวสากจังซี่บ่แม่นว่าบ่ดีดีเป็นการสมัครสมานสามัคคีแต่ว่าเปลี่ยนวิธีทำใหม่เออให้ความเห็นใหม่ให้ความให้ความหมายใหม่อ้าวที่ร่วมกันเฮ็ดยามมื้อเช้าเด้อเออถวายสังฆทานแด่หมู่สงฆ์ซะก็อาศัยคำว่าบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินเข้าใจบ่ล่ะอาศัยคำนั้นอาศัยคำนั้นมันมีมาแล้วมันก็พลิกวิธีการใหม่ก็ได้ตัวพลิกความเห็นใหม่ให้ความหมายใหม่บ่แม่นเอาไปกลางคืนจังซี่นะเออแต่ว่าตามตรงก็กินบ่ได้พระก็รับบ่ได้กลางคืนนั่นน่ะแต่ถ้าเฮาเอามาแบบนี้คือเฮามาจังหันเออมื้อนี้เป็นมื้อประเพณีบุญข้าวสากอุทิศบุญหาพ่อหาแม่เนาะจังซี่ก็ว่าไปที่บ่ผิดตัวนี้เออนี่เฮ็ดมันถูกต้องตามตามนี้ตามตามวินัยก็ว่าตามความจริงก็ว่าอันนั้นมันบ่เป็นความจริงหลายอย่างอยู่ดอกเออฮีตสิบสองข้องสิบสี่แต่ว่าให้ความหมายใหม่เออทำความเข้าใจให้มันตรงกับการที่ละกับการที่ปล่อยวางเท่านั้นเด้เออเฮาดึงเข้ามานี่ดึงเพื่อสิปล่อยวางเข้ามาทั้งเบิดล่ะประเพณีหยังก็แต่ว่าเฮาบ่นิยมเฮ็ดซื่อๆเฮาบ่เฮ็ด เฮาเอาตรงผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไปแต่ว่าให้ตรงให้ความหมายใหม่ แล้วก็ทำพิธีใหม่ คือบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินก็เฮ็ดเขาฮ้อตีสามตีสี่แม่นบ่ล่ะเฮาก็เปลี่ยนใหม่เอาอาหารดีๆเนี่ย มาถวายพระถวายสงฆ์แต่ว่าใส่คำว่าบุญข้าวสากเด้อประดับดินเด้อ เออ หรือประเพณีลอยกระทงเด้อจังซี่ หรือสิเป็น คือเขาไหว้ตรุษจีนจังซี่คนจีนเป็นคนกตัญญูเด้อ คนจีนน่ะเขาสิระลึกนึกถึงคุณบุญคุณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขาเด้ เออ เขาก็เลี้ยงแขกเขาก็เลี้ยงคน ส่วนความเชื่อของเขาว่าสิเฮ็ดให้ร่ำให้รวยนี่ก็อย่างนึง นะแต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ดีเด้ตรุษจีนทำให้คนระลึกนึกถึงจากว่าล่ะบรรพบุรุษ เขาบ่ได้ลืมคุณคนเด้ จังซั่นเป็นสิ่งดีหนึ่ง ส่วนความเข้าใจว่าเขาจีนนั่นนี่เขาก็รวยกว่าเฮาคนเด้เนาะ แม่นบ่ล่ะสิไปว่าเขานั่นเขานี่ก็เลย เพียงแต่ว่า อย่าไปหักหานกันมองหัน เป็นสิ่งดีเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด ความสมัครสมานสามัคคีในตระกูล เออ ญาติมิตรมิตรสหายในพ่อแม่พี่น้องในตระกูลของเขาเจ้าได้มาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน ได้ถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันนี่คือคือดีเข้าใจว่านี่ เออ ส่วนนั้นเข้าใจผิดอย่างนึง มันเสียหน่อยๆนึงดอกแต่ไอ้ที่ได้หลายนี่คือกตัญญูจาก คนจีนเป็นคนกตัญญูเด้ จังซั่นล่ะ กตัญญูรู้คุณมารดาขนาดหมู่ภิกษุ สงฆ์ที่ว่าเพิ่นกังวลเรื่อง ว่าถิ่มพ่อถิ่มแม่เพิ่นสิสึกออกไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พระพุทธเจ้ายังบอกเลย เออ การบวชเข้ามาเป็นภิกษุแล้วทั้งหลายได้นี่ก็สามารถเลี้ยงมารดาบิดาได้ เออ อาหารที่มันก็มีเรื่องคือว่านั่นแหละ ผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าประจบฆราวาสบิณฑบาตแล้วเอาไปให้โยมเพื่อให้โยม อันเคารพนับถือตนเองนั่นโดยบ่รู้ความจริง พุทธเจ้าเลยบอกมาภิกษุเธอทำงานจริงหรือจริงพระเจ้าค่ะ บุคคลนั้นเป็นใคร เป็นมารดา ของผู้ข้าเองพระเจ้าค่ะอ๋อเนี่ยพระเจ้าบอกสรรเสริญเลยดีละดีละเลยสาธุสาธุ เออเธอบิณฑบาตมาแล้วเออเธอจงเลือกออกไปให้มารดาบิดาของเธอฉันได้นั่นกินได้ ให้พ่อให้แม่กินได้ก่อนเด้อ จังซั่นแล้ว เพิ่นก็เลยได้บุญกุศลอันหนึ่งอันเกิดจากกตัญญูจากจากการเลี้ยงมารดาบิดานี่เด้พ่อแม่เฒ่าแล้วบิณฑบาตมาทางใดก็สร้างเพิ่นเอาไปให้พ่อแม่เพิ่นกินก่อน นั่นแหละก็เลยได้เกิดความ สบายใจเห็นบ่บ่ได้กังวลบ่ได้ร้อนจิตใจมันเลยสงบเย็นใจของเพิ่นเอง เออเพิ่นก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพิ่นได้ล่ะบิณฑบาตมาก็เลี้ยงไป เฮ็ดไป นั่นแหละจังว่า กตัญญูเป็นสิ่งที่หาได้ยากในลำดับที่ห้า เห็นบ่ล่ะ กตัญญูเด้อ บ่แม่นเอาพ่อเอาแม่มาถิ่มไว้แล้วหนีไปเด้ลูกสองคนสามคนเลี้ยงพ่อแม่บ่ได้เนาะ นั่นแหละ คุณธรรมอันหนึ่งที่หมู่ภิกษุขาดบ่ได้คือกตัญญูเด้อ เออ ถ้าพวกเจ้าหวังนิพพานพวกเจ้าก็ต้องมีกตัญญูนั่นนี่นำนะ อย่างน้อยๆก็ต้องมาเบิ่งเพิ่นดูแลเพิ่นผู้หนึ่งสมมุติว่าลูกสองคน แม่นบวชทั้งสองคนก็ผู้หนึ่งไปธุดงค์ผู้หนึ่งก็ต้องอยู่เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเอาตัวอย่าถิ่มเด้เวลาเกิดอีหยังขึ้นเฮาบ่ฮู้นิสัยหมายถึงว่าเฮาบ่รู้บ่เฮาบ่ฮู้ ภูมิพื้นฐานของเพิ่นว่าเพิ่นเป็นโรคหยังเป็นแบบใดอิหยังแก้แบบใดผู้เป็นลูกนี่รู้จักบ่ล่ะ นั่นแหละถิ่มบ่ได้สิ่งเหล่านี้นั่นน่ะเอาพอละ